สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเบเบดกัน ตัวแรก ตัวที่ชอบที่สุดคือ Dark Red ก็จะมีตัวนี้เลย Three two one go มันจะเข้า Extreme ได้ เป็นสายโจมตี ตัวที่สองดานบัสเตอร์
Wow.
ตัวก็หนักหน่อยนะทุกคน One go ทุกคนทำไมดานเนเกอร์
Three,
Three two one go
two, go.
ฟิสวิน Three two one go โจมตี ไปเป็นซามูไรเซเบอร์ Three two one go ไนท์ชิล
Wow.
Three two one go เป็นสาย stamina
ช่วยดูด้วย นั่งดี
Three two one go โอ้ไปนู่นแล้ว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ตัวแตกเป็นสองท่อนเลยถ้าฉันหยิบมาเนี่ย แตกเป็นสองท่อนเลย
ๆอ่ะตัวต่อไปเลย
ตัวที่ชอบน้อยที่สุด คนพร้อมแล้วนะ Three two one go แข่งขึ้นมาแล้วนะ เฮลไซ ทวน go
ติดเลย
ไปล็อกสปะ Three two one go ต่อไปเป็นดอนแรปสีส้ม ที่ทวน go มันแตกเพราะว่ามันมันนาน
โอเค
เข้าใจไหมทุกคน ไปเฮกาซัสบาส Three two one go ต่อไป ดอนแรป เอ๊ะ two one อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย